สวัสดีค่ะสวัสดีชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ วันนี้เรายังคงเรียนรู้อยู่ที่เรื่องของโจทย์ปัญหาการหารนะคะ มาฝึกเพิ่มเติมในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการหารนะคะ เมื่อวานเกี่ยวกับการหารลงตัวนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหารลงตัว วันนี้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการหารที่ไม่ลงตัวนะคะ เรามาดูนะคะ ข้อที่ 1 แม่ค้ามีขนมโดนัท300 ชิ้นนะคะ จัดใส่กล่อง 9 ชิ้นนะคะ จัดขนมโดนัทได้กี่กล่องและเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้น ก่อนหน้านี้เมื่อวานนะคะจะไม่มีคำว่าเหลือเข้ามานะคะ แต่วันนี้มี เหลืออะไรแบบนี้เข้ามาเห็นไหมก็จะแสดงว่าจะมี เศษเหลือนั่นเองนะคะ โจทย์ถามก็คือจะอยู่ด้านท้ายของประโยคนะคะของโจทย์นั่นเองนะคือจัดขนมโดนัทได้กี่กล่องและเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นนะคะ แม่ค้ามีขนมโดนัทตรงนี้ก็คือโจทย์บอกนะคะ มีขนมโดนัท300 ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้นนะคะ เราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้เป็น 300 หารด้วย 9 นั่นเองนะคะ แม่ค้ามีขนมโดนัท300 ชิ้นนี่คือโจทย์บอกอันแรกก็เขียนบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดที่ 2 จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้น บรรทัดที่ 2 หลังจากนั้นเราก็เขียนบรรทัดที่ 3 คือโจทย์ถามนะคะ แม่ค้ามีขนมโดนัท ใช่คะจัดขนมโดนัทได้ 300 หารด้วย 9คำว่ากี่นักเรียนก็ไม่ต้องเอามาแล้วนะคะ 300 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็ตั้งหารเลยนะคะ ลองตั้งหารดูนะคะ ก็คือ 300 หารด้วย 9 300 อยู่ข้างในเครื่องหมายหารนะคะถ้าจะหารสั้นหารยาวครั้งที่แล้วครูลองหารสั้นเดี๋ยวครูก็จะใช้วิธีการทั้งหารสั้นหารยาวเลยนะคะ หารด้วย 9 นะคะ อันนี้ลองหารยาวก่อนนะ 9 คูณอะไรได้ 3คะไม่มีใส่0ด้านบน ควบไปเลย 9อะไรได้ 30 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 เกิน ฉะนั้นต้องเอา 9 3 27 นะคะ ลบกัน 30 ลบ 27 ก็เหลือ 3 นะคะ ดึง 0 ลงมา 9 คูณได้ 30 เหมือนเดิมเลย 9 3 27 นะคะ ลบกันเหลือ 3 นะคะ เหลือ 3 ฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะ จัดขนมโดนัทได้ 33 กล่อง แล้วก็เหลือ 3 ชิ้นนั่นเองนะคะ เศษที่เหลืออยู่ด้านล่างของเครื่องหมายหารนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนั่นเอง นี่คือตัวอย่างข้อที่ 1 ก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ในส่วนของข้อที่2เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ ในหน้า 39 นะทำเหมือนข้อ 1 เมื่อกี้เลยนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำหาคำตอบนะคะ มาดูหน้า 40 นะคะ เดี๋ยวเขาให้นักเรียนเขียนโจทย์ถามนะคะ โจทย์บอกแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำก็คือ 4 ขั้นตอนเลยนะคะโจทย์ถามอะไรคะข้อนี้ ลองอ่านโจทย์ก่อนดูซิโรงงานผลิตลูกปิงปองได้ 2,767 ลูกนะคะ จัดใส่กล่องกล่องละ 6 ลูก จัดปิงปองได้กี่กล่องและเหลือลูกปิงปองกี่ลูกนะคะ โจทย์ถามอยู่ท้ายๆของโจทย์ปัญหานี้เลยก็คืออะไรคะ จัดลูกปิงปองได้กี่กล่องและเหลือลูกปิงปองกี่ลูกนะคะ โจทย์บอกอะไรคะ อยู่ต้นของประโยคเลย แล้วก็ถึงเขียนลงมานะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 2,767 หารด้วย 6 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำก็เอาโจทย์บอกบรรทัดแรกมาเขียนก่อนเลย แล้วก็บรรทัด วรรคที่ 2 มาเขียน แล้วก็ ทวนคำถามนะคะ ที่โจทย์ถามจัดลูกปิงปองได้ 2,767 หารด้วย 6 ได้เท่าไหร่คะลองหารสั้นบ้างนะคะ ข้อนี้ หารสั้นตั้งหารสั้นนะคะ 2,767 นะคะ หารด้วย 6 นะคะ 6 คูณอะไรได้ 2 มีไหมคะ ไม่มีใส่ 0 ใช่ไหมก็ควบเลย 6 อะไรได้ 27 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 เกินต้องเอา 6 4 24 นับต่อไปจนถึง 27 24 25 26 27 แสดงว่าเหลือเศษ 3 นะคะ 6 คูณอะไรได้ 36 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 36 6 6 36 ลงตัวพอดี ตรงนี้ก็คือจะเหลือ 7 6 อะไรได้ 7 6 1 6 นะคะ เหลือเศษ 1 นั่นเอง6 1 6 แล้วก็นับต่อไปเหลือ 7 ด้านหลังไม่มีแล้วก็แสดงว่าตรงนี้เศษ 1 นะคะ ก็คือ 400 จะจัดลูกปิงปองได้ 461 กล่อง แล้วก็เหลือลูกปิงปอง 1 ลูกนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ในหน้า 40 นักเรียนลองทำเองนะคะ เขียนโจทย์ถามโจทย์บอกและประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบนะคะ ลองเองนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อ 3 ใหญ่ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำ นะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์บอกโจทย์ถามนะคะดูตัวอย่างค่ะ ลุงมีผึ้ง 755 มิลลิลิตรนะคะนำไปผสมยาครั้งละเท่าๆกันได้ 7 ครั้งนะคะ ได้ 7 ครั้ง ทีนี้โจทย์ถาม จะอยู่ด้านหลังของประโยคก็คือลุงนะคะใช้น้ำผึ้งผสมยาครั้งละกี่มิลลิลิตรและเหลือน้ำผึ้งกี่มิลลิลิตรนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ 755 หารด้วย 7 นั่นเองนะคะ วิธีทำลุงมีน้ำผึ้ง 755 มิลลิลิตรนะคะ ที่สีแดงจุดบอกนะนำไปผสมยาครั้งละเท่าๆกันได้ 7 ครั้งนะคะ โจทย์ถามลุงใช้น้ำผึ้งผสมยาครั้งละเท่าไหร่ก็เอา 755 หาร 7 เหมือนที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ลองตั้งหารดูนะคะ 755 หารสั้นเนาะ 755 นะคะ หารด้วย 7 นะคะ 717 นะคะ ทีนี้ 5 7ได้ 5 ไม่มีใส่ 0 นะคะ ก็จะกลายเป็น 55 7 5 3 5 7 6 4 12 7 7 49 7 8 56 เกินก็ต้อง 7 7 49 49 7 7 49 ใช่ไหมคะ50 51 52 53 54 55 ตรงนี้เศษ6นะคะ ไม่ใช่เหลือ1เนาะ ตรงนี้เป็นเศษ6นะคะ คุณครูพิมพ์ผิด ตรงนี้นักเรียนแก้นะคะ จาก1มิลลิลิตร ตรงนี้กลายเป็น6 ฉะนั้นตรงนี้ลุงใช้น้ำผึ้งผสมยาครั้งละ107 ตรงนี้ก็เหลือ6นะคะ ไม่ใช่1 7 7 49 โอเคนะคะ เหลือข้อ2 เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองเนาะ ค่ะข้อ2นะคะ แม่มีเงิน 3,763 บาทนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็แสดงวิธีทำหาคำตอบนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้า 39 40 41 นะคะ บางข้อคุณครูก็ทำให้ดูแล้วก็ทำไปพร้อมกับคุณครูแล้ว จะมีข้อที่เหลือ แค่ข้อ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ครูกวางฝากไว้แค่นี้นะคะ ส่งงานกันมาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ